พอศอสองพันห้าร้อยเก้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส ได้จัดตั้งขึ้น ตามพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร มีวัตถุประสงค์ให้ความช่วยเหลือทางการเงิน แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์การเกษตร สำหรับการประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรรม เพื่อเพิ่มรายได้หรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร หรือครอบครัวของเกษตรกร นายจำเนียร สารนาค ผู้จัดการ ธกส คนแรก ได้วางรากฐานการดำเนินงาน พร้อมทั้งอุดมการณ์การทำงานให้พนักงาน ธกส ทุกคนละเว้นการอันควรต่างๆ โดยได้อบรมสั่งสอนให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรวดเร็ว ซื่อสัตย์สุจริต ไม่เบียดเบียนลูกค้า เพราะงานสินเชื่อเพื่อการเกษตรเป็นงานที่กว้างขวางและซับซ้อน ต้องศึกษาและค้นคว้าเพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้ความชำนาญยิ่งขึ้น ขอให้ท่านละเว้นการอันควรละเว้น ไม่เบียดเบียนเกษตรกรลูกค้า จงทำงานหนักเร่งรัดฉับไวถูกต้องและแม่นยำ ประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งพนักงาน ธกส ถือปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน ทศวรรษที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า มุ่งลดบทบาทเงินกู้นอกระบบ ในทศวรรษแรก ธกส ได้ให้ความสำคัญกับการให้สินเชื่อเพื่อการผลิตระยะสั้นและระยะปานกลาง แก่เกษตรกรให้ทั่วถึงอย่างรวดเร็วเพื่อลดบทบาทของเงินกู้นอกระบบ โดยสร้างนวัตกรรมทางการเงินใหม่ที่ให้สินเชื่อแก่เกษตรกรรายคน โดยใช้บุคคลในกลุ่มค้ำประกันรับรองรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกัน สร้างรากฐานความพร้อมของเกษตรกรเพื่อสร้างรายได้และฐานะทางการเงินที่มั่นคงให้แก่เกษตรกร ทศวรรษที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พัฒนาการให้สินเชื่อและบริการครบวงจร ช่วงศตวรรษที่สอง ธกส ได้พัฒนาแนวทางพัฒนาปฏิบัติงานให้รวดเร็วยั่งยืน โดยให้บริการสินเชื่อแก่เกษตรกรรายคน ในรูปแบบของสัญญาเครดิตเงินสด เพื่อให้เกษตรกรเบิกรับเงินโดยสะดวก และเริ่มดำเนินงานบนพื้นฐานความร่วมมือกับส่วนราชการและเอกชน ในการช่วยหาปัจจัยพื้นฐานต่างๆ ที่อำนวยต่อการพัฒนาการเกษตรอย่างครบวงจร ในรูปของวัสดุ อุปกรณ์การเกษตร และเชื่อมโยงการตลาด โดยการจัดตลาดกลางพืชผลเกษตร ตลอดจนรับจำนำข้าวเปลือก ทศวรรษที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ช่วยเหลือเกษตรกรชั้นเล็กและยากจนจัดตั้งสถาบันเกษตรกร ช่วงศตวรรษที่สาม ได้พยายามขยายการให้บริการเกษตรให้ทั่วถึงและครอบคลุมยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเกษตรกรชั้นเล็กและยากจน ซึ่งปกติจะไม่สามารถขอใช้บริการสินเชื่อจากสถาบันการเงินได้ ธกสจึงกำหนดหลักเกณฑ์เป็นการเฉพาะเพื่อให้บริการสินเชื่อแก่เกษตรกรดังกล่าว อาทิการแปรรูปและผลิตช่วยสร้างงานและรายได้ให้แก่เกษตรกร ขณะเดียวกันยังสนับสนุนให้เกษตรกรลูกค้ารวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส วงเล็บสกต ประจำจังหวัดนั้นๆ เพื่อเป็นองค์กรของเกษตรกรลูกค้าในการสร้างอำนาจต่อรองทางการตลาด และได้ริเริ่มโครงการวัฒนธรรมบริการ เพื่อพัฒนาพนักงานให้มีทักษะความรู้และตระหนักถึงความสำคัญในการให้บริการที่ดีแก่ลูกค้า ทศวรรษที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาชนบท ช่วงทศวรรษที่สี่ ธกสได้ปรับบทบาทและกลยุทธ์การดำเนินงานครั้งสำคัญ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยขอแก้ไขพรบธกส ให้ครอบคลุมการให้สินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพอื่นเพื่อเสริมรายได้ รวมทั้งการพัฒนาความรู้และคุณภาพชีวิต ตลอดจนน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับเกษตรกรลูกค้า เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างพอเพียงและมั่นคง สร้างความเข้มแข็งสู่ชุมชนควบคู่ไปกับการส่งเสริมและสนับสนุนการรักษาสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังปลูกฝังให้พนักงานให้บริการลูกค้าอย่างใกล้ชิดและทั่วถึง ให้ครอบคลุมการให้สินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพอื่นเพื่อเสริมรายได้ รวมทั้งการพัฒนาความรู้และคุณภาพชีวิตตลอดจนน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางปฏิบัติ สำหรับเกษตรกรลูกค้าเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างพอเพียงและมั่นคง สร้างความเข้มแข็งสู่ชุมชน ควบคู่ไปกับการส่งเสริมและสนับสนุนการรักษาสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังปลูกฝังให้พนักงานดูแลและให้บริการลูกค้าอย่างใกล้ชิดและทั่วถึง นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ธกส.ได้จัดตั้งกองทุนที่มีชื่อว่า กองทุนธนาคารอิสลาม อิสลามแบงกิ้งฟันด์ เพื่อทำหน้าที่ให้บริการทางการเงินตามหลักศาสนาอิสลาม และสามารถดำเนินการได้ภายใต้กรอบพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ทศวรรษที่ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบัน ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเกษตรกรรายย่อยและให้บริการสินเชื่อที่หลากหลาย เข้าสู่ทศวรรษที่ห้า ธกส.ยังคงมุ่งมั่นกับภารกิจพัฒนาชนบทภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเกษตรกรรายย่อย อีกทั้งขยายการให้บริการสินเชื่อไปสู่บุคคล กลุ่มบุคคล ผู้ประกอบการกองทุนหมู่บ้าน หรือชุมชน องค์กรที่เกี่ยวข้อง และสหกรณ์ทุกประเภท ให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนในระบบพร้อมทั้งสนับสนุนสินเชื่อเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม เพื่อให้เกษตรกรลูกค้ามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อีกทั้งสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้พนักงานทำงานเป็นทีม มีความซื่อสัตย์ มีสำนึกรับผิดชอบ และใช้ชีวิตพอเพียง บนมาตรฐานเดียวกัน ทุกช่วงเวลาที่ผ่านมา ธกส.มุ่งมั่นต่อพันธกิจที่มีต่อเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนเกษตรกรและเศรษฐกิจภาคการเกษตรในชนบทให้เติบโตได้อย่างมั่นคงยั่งยืน ปัจจุบันปรับบทบาทสู่ธนาคารพัฒนาชนบทมุ่งสู่การเป็นสถาบันการเงินพัฒนาชนบทภาคการเกษตรครบวงจร ในทศวรรษที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน ธกส.ก้าวสู่ทศวรรษที่ หก ด้วยการเป็นศูนย์กลางทางการเงินภาคการเกษตรและชนบท มุ่งสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยมุ่งลูกค้าเป็นศูนย์กลาง Customer Centric ใช้กระบวนการสหกรณ์และผู้ประกอบการเป็นแกนสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถภาคการเกษตรไทย เพื่อเพิ่มมูลค่าภาคการผลิตแบบบูรณาการ พร้อมทั้งยกระดับเกษตรกรและทายาทเป็น smart farmer ให้ความสำคัญกับนโยบาย Go Green สนับสนุนสินเชื่อสีเขียว Green Credit เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานในการให้บริการ ผ่านช่องทางเทคโนโลยีเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีการเงิน ฟินเทค และพฤติกรรมตามความต้องการของลูกค้า ปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารจัดการองค์กร เพิ่มขีดความสามารถบุคลากรเพื่อร่วมขับเคลื่อนภารกิจต่างๆ ไปสู่เป้าหมายในการสร้าง Better Life สร้างคุณภาพชีวิตของคนในชนบทให้ดีขึ้น Better Community สร้างชุมชนให้เข้มแข็งขึ้น Better Pride สร้างความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรให้มากยิ่งขึ้น เพื่อมุ่งยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ Culture BAC Culture ซื่อสัตย์สุจริตใช้ชีวิตพอเพียงมีสำนึกรับผิดชอบยิ้มบริการด้วยใจตอบสนองเป็นทีม ซื่อสัตย์สุจริต Honest สีทองหมายถึงการเป็นรากฐานที่มาจากค่านิยมขององค์กร คือความยั่งยืน Sustainability องค์ประกอบตรงต่อเวลา รักษาคำพูด รักษาและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ สุจริต ใช้ชีวิตพอเพียง หมายถึงการอยู่อย่างธรรมชาติ ด้วยความเข้าใจและเรียนรู้ ซึ่งมาจากการยึดถือค่านิยม การยกระดับและยกระดับความรู้ Knowledge องค์ประกอบพอประมาณ มีเหตุผล พอประมาณดำรงตนสมฐานะ ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีเหตุผลตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่เป็นจริง รับฟังไตร่ตรองรอบคอบในการทำงานและตัดสินใจ มีภูมิคุ้มกัน รู้จักปรับตัวให้พร้อมกันให้พร้อมทันต่อการเปลี่ยนแปลง คิดวางแผนป้องกันผลกระทบอย่างสม่ำเสมอด้วยความไม่ประมาท ควบคู่คุณธรรม มีการสร้างและรวบรวมผลงาน เพื่อเผยแพร่ แลกเปลี่ยน แบ่งปันความรู้ นำองค์ความรู้ต่างๆ มาต่อยอดเป็นนวัตกรรม เอ มีความสำนึกรับผิดชอบ Accountability หมายถึงความเข้มข้นในการมีวินัยและรับผิดชอบ สอดคล้องกับค่านิยมและองค์กร ความสำนึกในหน้าที่ความรับผิดชอบ Accountability รับผิดชอบต่อตนเอง ศึกษาทบทวนจนเข้าใจถ่องแท้ในบทบาทและหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง ปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างทุ่มเทเต็มความสามารถ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งปฏิบัติงานโดยใช้ความรู้ความสามารถเพื่อบรรลุผลสัมฤทธิ์ขององค์กร ทั้งรับผิดชอบ พร้อมรับผลการตัดสินใจในการกระทำที่เกิดขึ้น มุ่งผลประโยชน์ต่อองค์กร มีจิตอาสาเสียสละมุ่งประโยชน์ขององค์กรชุมชนสังคมโดยส่วนรวม ตระหนักเข้าร่วมลงมือปฏิบัติในความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ยิ้มบริการด้วยใจ Responsibility สีชมพูหมายถึงความอ่อนหวาน ด้วยความเคารพและให้เกียรติผู้อื่นเสมอตามแนวทางแห่งค่านิยมองค์กร ความเคารพและให้เกียรติ Respect องค์ประกอบเต็มใจ แสดงความเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใส กระตือรือร้นบริการรวดเร็ว รู้ใจเปิดใจ เปิดใจรับฟังมองปัญหาลูกค้าเหมือนเป็นของตนเอง เรียนรู้ตอบสนองตรงความต้องการลูกค้า จริงใจและใส่ใจพัฒนา บริการ ให้คำปรึกษาให้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน ปรับปรุงพัฒนาให้บริการและศึกษาผลิตภัณฑ์ ตอบสนองเป็นทีม ทีมเวิร์ก สีแดงหมายถึงความสดใสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความร่วมมือร่วมใจ อย่างมีส่วนร่วมของทุกคนตามค่านิยมองค์กร การมีส่วนร่วม participation องค์ประกอบ สามัคคีร่วมกัน พฤติกรรมที่พึงประสงค์ร่วมมือกันในการกำหนดแนวทางในการทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ร่วมกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้มีส่วนได้เสีย เคารพให้เกียรติรับฟังความคิดเห็นของทุกคนในทีม ปฏิบัติกันทุกคนอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือและร่วมมือร่วมใจในการทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่องค์กร มีน้ำใจต่อลูกค้าหัวหน้าเพื่อนและลูกน้อง Teamwork Respect ความรับผิดชอบ ยิ้มบริการด้วยใจ A Accountability มีความสำนึกรับผิดชอบ E ใช้ชีวิตพอเพียง Economy Sufficiency Honest with integrity ซื่อสัตย์สุจริต B A C Culture ซื่อสัตย์สุจริตใช้ชีวิตพอเพียง มีสำนึกรับผิดชอบ ยิ้มบริการด้วยใจตอบสนองเป็นทีม Culture B A C Culture ซื่อสัตย์สุจริตใช้ชีวิตพอเพียงมีสำนึกรับผิดชอบยิ้มบริการด้วยใจ ตอบสนองเป็นทีม H H E A R T H หัวใจ